การประดิษฐ์ตัวแซมรูปหัวใจ วางใบตองสลับทางกันสี่ชิ้น แล้วตัดเป็นแบบรูปหัวใจ เย็บตึงตรงกลางแบบด้วยเครื่องเย็บหรือด้าย สอดลวดตัวยูไว้ด้านในแบบรูปหัวใจ ดึงลวดลงด้านล่าง เย็บดอกรักรอบแบบ โดยใช้กลีบดอกรักคู่ เช่นเดียวกับการเย็บแบบของหางนกยูง จากนั้นเย็บใบสนฉัตรรอบแบบรูปหัวใจ พับกลีบกุหลาบแล้วเย็บแบบภายในรูปหัวใจให้เต็ม ดูขั้นตอนการเย็บโดยละเอียดได้จากขั้นตอนการประดิษฐ์หางนกยูง การเย็บกลีบกุหลาบภายในตัวแซมรูปหัวใจนี้ สามารถที่จะพับกลีบด้วยวิธีการต่างๆ เช่น พับกลีบแบบฟูเช่นเดียวกันกับปีกนกยูง หรือพับโดยให้โคนกลีบกุหลาบสีขาวหันขึ้นด้านบน เช่นเดียวกันกับการเย็บแบบดอกทัดหู
เบื้องขวานางสายลาย เบื้องซ้ายนางเป็นแถว